ห้ามสายตาไว้อย่าไปมองอาจมีเจ้าของอาจมีเจ้าที่ บรรยากาศอาจไม่อำนวย กับคนสวยๆอย่างนี้ พยายามเบรกใจเต็มที่ตั้งแต่มีโอกาสพบเธอ ไม่อยากเจอความเจ็บเดิมๆที่เคยฮึกเหิมแล้วเจิมรักเกอ แต่พอพบเธอครั้งใด ก็พบความใช่เสมอ พยายามจะลบหน้าเธอ หัวใจก็เจอปัญหา ไม่ให้มองหน้าจะเอาตาไว้ไหน จะลบยังไงเมื่อเธอส่งยิ้มมา ถ้าจะไม่รอดโอ้โอยคงจะไม่รอดความใช่เธอช็อตหัวใจให้เรียกหา ขัดขืนจนหมดปัญญาประมาณว่าไม่น่าจะรอด หาทางจอดอยู่นอกทางใจ จะทำชะไหนกับใจคิดฮอด ความเจ็บเดิมๆคอยท้าแต่ความรักกับผลักเข้าหอ สงสัยหัวใจไม่รอ คงจอดที่ใจแก้วตา ไม่ให้มองหน้าจะเอาตาไว้ไหนจะหลบยังไงเมื่อเธอส่งยิ้มมา ถ้าจะไม่รอดโอ้โอยคงจะไม่รอดความใช่เธอช็อตหัวใจให้เรียกหา ขัดขืนจนหมดปัญญา ประมาณว่าไม่น่าจะรอด หาทางจอดอยู่นอกทางใจ จะทำชะไหนกับใจคิดฮอด ความเจ็บเดิมๆคอยท้าแต่ความรักกับหลักเข้าหอ สงสัยหัวใจไม่รอ คงจอดที่ใจแก้วตา สงสัยใจไปไม่รอดต้องตกเป็นของเธอแน่นอน
โอ้ ฟังทั้ง3คน3บทเพลง ก็ชื่นใจดีใจหมดนะคะ อย่างอาร์มก็เป็นเพลงสนุกๆวันนี้มาฝากกันนะคะ ก็รูปหล่อเลยนะคะ ค่ะพี่ส้มอยากจะเป็นแดนเซอร์ด้วยใช่ไหมคะชอบท่านั้นเหมือนกันนะคะ
ชอบท่าตอนที่แดนเซอร์มือปิดเป้าโป๊ะอะไรชอบ
สะบัดสะบัดมันอย่างนี้
เออ นี่สะบัดงี้สะบัดงี้สะบัดงี้แล้วก็
ชอบท่าท่อนฮุกท่อนฮุก
ป๊ะเออ
คือเราอะทางรายการชิงช้าสวรรค์ดีใจที่เขาเรียกว่าศิษย์ชิงช้าสวรรค์เนี่ยได้ดีแบบนี้ทุกคนนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
รวมถึงน้องๆระดับประถมด้วยที่มาถึงว่าวัยของเขาเนี่ยเขาอาจจะยังเป็นศิลปินแบบนี้ไม่ได้ แต่เขาก็ได้เดินตามฝันตั้งแต่ยังเด็ก
ค่ะ
อยากให้น้องๆทั้ง3คนเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆเยาวชนที่รักบทเพลงลูกทุ่ง รวมถึงฝากผลงานของตัวเองไปเลยนะคะให้ติดตามผลงานของทั้ง3คนค่ะ
ค่ะ อ่ะปิ๊กค่ะ
ก็อยากจะให้น้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการร้องเพลงก็ มาลอง
สามารถ
โชว์ความสามารถของตัวเองนะคะ
เอามาอวดเอามาอวด่
ใช
เพื่อคนเขาจะได้เห็นความสามารถครั่บ
แล้วก็ ใช ค่ะก็ถือว่าเป็นการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะก็อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะก็มันฝึกซ้อมขยันซ้อม
ครับผม
มากๆเพราะว่าการซ้อมเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการร้องเพลงค่ะ
ไปฝากผลงานด้วยเลย
ค่ะก็ปิ๊กก็ขอฝากผลงาน เพลงของปิ๊กเองนะคะ ในอัลบั้มเจียระไนไว้ในใจของทุกๆท่านรวมถึง ฝากปิ๊ก ไว้ในใจของทุกๆคนตลอดไปแล้วกันนะคะ
อัลบั้มเจรไนและน้องปิ๊กค่ะ ตุ้มค่ะ
ครับผมตุ้มจากนักร้องนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะครับที่มาประกวดแล้วก็ขอให้ได้สมหวังอย่างที่เราตั้งใจนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเองก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับเป็นตอนนี้ก็มีอัลบั้มชุดใหม่นะครับวางแผงแล้วด้วยนะครับนะชื่อชุดว่า เปิดตัวเปิดใจนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ค่ะ
สุดท้ายค่ะ
น้องเล็กครับ
ครับสำหรับอาร์มนะครับก็ขอฝากถึงน้องๆเพื่อนๆนะครับที่มีความรักในบทเพลงลูกทุ่งนะครับก็อยากจะฝากว่าให้ พยายามนะครับ ทำตัวเองเนี่ยพาตัวเองให้สู่ความฝันให้ได้ประสบความสำเร็จให้ได้
ค่ะผลงาน
แล้วก็ผลงานตอนนี้นะครับกับอัลบั้มชุดที่2นะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับก็ปล่อยออกมาให้ได้รับฟังกันทีละเพลงนะครับตอนนี้ล่าสุดก็จะมีเพลงสงสัยใจไม่รอดให้ผมรักคุณนะครับแล้วก็ล่าสุดต่ำติดดินนะครับฝากไว้ในใจแฟนๆทุกๆท่านด้วยครับ
แต่ต้องฝากถึงน้องๆหรือว่าคนที่มีฝันนะคะหรือว่าใครก็ได้เดี๋ยวนี้ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะคะใครมีฝันมารายการของเราจริงๆอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จถึงฝั่งฝันแบบนี้แต่แน่นอนว่าคุณได้ประสบการณ์อย่างแน่นอน
ความสำเร็จหรือว่าเส้นชัยเนี่ยมันอยู่กับที่ครับเราเท่านั้นที่จะเดินไปหามัน
ถูกต้อง
ค่อยๆเดินไปก็ได้ครับถ้าว่าเราเดินแล้วเรายืนได้มั่นคงและค่อยๆเดินไป
สักวันต้องถึงเส้นชัย
แน่นอนครับ
และวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง3คนมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้ะ
ความสนุกของรายการชิงช้าสวรรค์ยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะในสัปดาห์หน้านะคะเจอกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า พบกับการชิงชัยเพื่อค้นหาโรงเรียนที่3เข้าสู่รอบ8ทีมระหว่างโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตจังหวัดนครราชสีมา
แพรวทำได้ดีต้องบอกว่า3คำนะ perfect มากต้องบอกคำนี้ครับ
พบกับโรงเรียนมวกเหล็กวิทยาจังหวัดสระบุรี
แสนเศร้า กำสด
เห็นมวกเหล็กวันนั้นกับเห็นมวกเหล็กวันนี้กับลายเต้นมันต่างกันวันนี้ครูคอยตามสาวๆกลุ่มนี้นะครับชื่นชมมวกเหล็กนะแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆที่พวกคุณทำให้ครูได้ดูโชคดีครับ
และพบกับโชว์สุดพิเศษจากนักร้องชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำ2
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวาน องุ่นสามรสที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง
อายหูว่าต้องสู้กับใครต่อใคร แย่งแชมป์หัวใจ ของคนที่ใจอย่างเธอ
หนึ่งนาทีก็มีค่าล้น ได้คุยกับคนที่เรารักเป็นที่หนึ่ง
วาเลนไทน์ไม่ค่อยเท่าไร ถ้าบุญบั้งไฟละถึงในถึงกัน ก่อนจุดบั้งไฟขึ้นสวรรค์เข้ามาเสริมกันตึงดึงตึงดึง
สัปดาห์หน้าห้ามพลาด